สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับ mameawiryn จากเพจ Pretty Me Up ค่ะ วันนี้เราก็จะมาตามหัวเรื่องเลยก็คือมา swatch สีลิปสติกกันค่ะ จากของ cutepress นั่นเอง cream satin lipstick ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาออกตัวใหม่มานะคะ ก็มีลิปสติกด้วยกันทั้งหมด สิบ สี แล้วก็เป็นเนื้อ satin อย่างที่เขาบอกไว้ว่าเป็น cream satin lipstick satin เนี่ยก็จะแบบว่าอยู่กึ่งกลางระหว่าง balm stain กับ matte คือ balm stain เนี่ยจะค่อนข้างบางแล้วก็ชุ่มชื้นมากตัว matte เนี่ยมันก็จะค่อนข้างแบบอยู่ทนติดทนก็เนื้อ matte แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น satin satin จะเป็นรุ่นที่เรียกว่าใช้ง่ายที่สุด เพราะว่าเนื้อจะค่อนข้างชุ่มชื้น ทาแล้วจะไม่ค่อยตกร่อง แล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะกับทุกคน ซึ่งตัวนี้ค่ะ cutepress ของเขาเขาก็จะมีส่วนผสม สาม อย่าง นั่นก็คือ Avocado Oil Mango Butter แล้วก็ Hyaluronic Acid ด้วย รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด สิบ เบอร์ ขึ้นต้นด้วยตัว S ทั้งหมดเลยก็คือ เอส หนึ่ง ถึง เอส สิบ เดี๋ยวเรามา swatch กันดีกว่าว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้าง เริ่มด้วยสีแรกค่ะ เอส หนึ่ง คือก็จะเป็นแบบสีชมพูเลยอ่ะ อันนี้มา อืม ตัวนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ ก็ ก็ชมพู ก็ตัวนี้ ก็จะเป็นสีชมพูแบบชมพูทั่วไปเนาะที่เราเจอกัน ต่อมา เอส สอง เอส สอง ก็ยังเป็นชมพูต่างกันตรงที่ว่ายังไงเอ่ย อ่า อันนี้มันออกชมพูแบบ ชมพูอมแดงนิดๆ ดูใกล้ๆแบบอมแดงนิดนึง นิดๆหน่อยๆ ต่อมา เอส สาม ค่ะ เอส สาม เหมือนจะชมพูเหมือนเดิมแต่ว่าอมแดงขึ้นมาอีก ดูจะแดงมากขึ้นกว่าสองตัวแรก เออ อันนี้แบบว่าเป็นชมพูอมแดงขึ้นมาเลย เอส สี่ สีที่ทุกคนชอบอย่างแน่นอน เป็นสีอมพีช เป็นแบบว่าชมพูอมส้ม สีพีชพีช สี Everyday Look เอส ห้า กลายเป็นสีส้มค่ะ นี่ เนื้อ cream แบบมันจะทาง่ายเนาะ คือเนื้อ satin อ่ะเป็นเนื้อที่ทาง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะกับทุกคน อันนี้จะเป็นสีส้ม ส้มเลย ส้มส้ม ต่อมา เอส หก ค่ะ ชมพูนูด อุ้ยเนื้อลื่นๆทาง่ายง่าย สีนี้สวยจังเลย อันนี้เป็นสีชมพูนูดค่ะ ดูแบบเรียบร้อยอะ ดูเป็นผู้ดี ดูเรียบร้อยมากเลย เอส เจ็ด ชมพูบานเย็นไหม กึ่งกึ่งบานเย็นนิดนึงอะแอบ เป็นชมพูที่ดูเข้มมาหน่อย ดูอม ใช่ เป็นชมพูบานเย็น แต่ว่าไม่ใช่บานเย็นชนิดที่ว่าแบบดูนีออนสะท้อนแสงอะ แต่บานเย็นที่ดูสุภาพ เอส แปด สีออกอมส้มๆนิดๆเนาะ เป็นสีอุ้ยนี่สีนี้พูดยากอะ่ะคือมันชมพูอมส้มอมแดง <laughs> คือก็ไม่ได้ส้มเลยแต่เหมือนแบบรวมสามสีอยู่ในอันเดียวกันมีทั้งส้มชมพูแดงอยู่ในสีนี้สีสวยดีค่ะ เอส เก้า มาแล้วสีแดง สีแดงที่แบบ ออกแดงใสๆหน่อยๆไม่ได้ถึงกับ ไม่ได้ถึงกับแดงแป๊ดแล้วก็นิดแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเข้มมากนึกออกไหมคะเนื้อจะไม่ได้ถึงกับว่าแน่นมากตัวนี้เนาะสีจะดูใสๆหน่อยไม่ได้ไม่ได้แดงแบบแอแดงแร่ <laughs> แดงอะไรแดงแร่ สุดท้ายสีนี้อุ้ยอันนี้ออกแบบว่าแดงน้ำตาล เอส สิบ อู้อันนี้สีสวยสีแน่นด้วยอันนี้คือแดงแบบ แดงแบบแดงยังไงดีอะ คือมันดูแดงเข้มขึ้นมาหน่อยอะแดงแบบแดงเวมพี่นิดนึงสีแน่นด้วยสีสวยสีสวยเลยตัวนี้ค่ะดูแบบว่า ดูแดงผู้ใหญ่ก็สีแน่นสีแน่นเลย เอาล่ะครบแล้วสิบสีเนี่ยจะลองสวอตให้ดูที่ ปากที่ริมฝีปากแล้วกันนะคะจะเลือกเป็นบางสีเนาะเอาเป็นสีที่เราคิดว่าเราชอบดีกว่าไปดูกันดีกว่า นี่เบอร์สองค่ะ อืม ทำไมพอทาที่ปากแล้วมันรู้สึกแบบสี shocking pink มากเลยอะ <laughs> สีดูเข้มกว่าที่สวอตที่มือเมื่อกี้เยอะเลย เสร็จแล้วเบอร์ เอส สอง สีแบบดูเข้มกว่าที่มือเนาะสีดูออกแบบเป็นแนวแบบชมพูสดใสชมพู shocking pink นิดนึงอะไรเงี้ยดูแมวแบบหวานอมเปรี้ยวดูแบบเออสวยดีอะชอบอืม ต่อมาอันนี้ เอส สี่ ค่ะก็เป็นสไตล์ Everyday Look เนาะ สีอันนี้จะค่อนข้างบางกว่าตัวเมื่อกี้ เอส สอง หน่อยคือเนื้อสีจะค่อนข้างใสกว่าบ้านพอทาไปแล้วมันจะไม่ได้กบมิดซะทีเดียวอาจจะเพราะว่าสีมันอ่อนกว่าแต่อันเมื่อกี้แบบทาปาร์ตเดียวแต่ติดแน่นเลยแต่แน่นติดแน่น เสร็จแล้วเบอร์ เอส สี่ สีแบบอมพีชอมชมพูนิดนึงเนาะสีแบบ everyday look ไปแบบได้ทุกวันได้ตลอดทุกงานทุกเทศกาล เอส ห้า ค่ะส้มเดียวที่มีในกล่องนี้ เรียบร้อยสีส้มส้มเดียวที่มีในกล่องสี เอส ห้า เป็นไงเอ่ยก็ส้มๆเนาะแบบ ส้มอ่ะก็ก็ชินส้มอ่ะ อ่าอันนี้สีแน่นกลับมาสีแน่นอีกแล้ว อืม ชอบสีนี้สวยแน่นดูแบบว่าเป็นแบบ ดูแบบแอบเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่าในความเปรี้ยวก็ดูแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันดูเป็นชมพูบานเย็นแต่อมม่วงนิดๆแล้วก็ไม่ใช่บานเย็นที่ติดนีออนสีสวยอะดูเป็นผู้ใหญ่ดูแบบ ดูแบบ เอาล่ะสีสุดท้ายที่จะลองทาให้ดูกันสี เอส สิบ สีสวยอะ ไม่ต้องดูสีอ๋อ แน่นๆใช้ได้ แดงๆเนาะ แดงนี่ต้องค่อยๆทา อือหือ สีแน่นจริง กดลงไปนิดเดียวสีมาเลย สวยมาก คือ สีแน่นมากแดงแบบ คือเป็น มันไม่ใช่แดงแปรดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วก็ไม่ใช่แดงดำที่แบบดูดุมากแต่เป็นแดงที่แบบ เป็นแดงที่ดูผู้ดีมากๆเลยค่ะคิดว่าคนที่คนที่แบบไม่ชอบแดงที่ทาแล้วแบบ ดูเปรี้ยวไปอะไรเงี้ยแล้วว่านี้เป็นแดงที่แบบดูผู้ดีอ่ะคือ ทาเรารู้สึกแบบดูเป็นผู้ใหญ่ดูอบอุ่นขึ้นดูแบบ ดูดีอ่ะหมดแล้วค่ะก็ไม่ได้สวอตทั้งหมดสิบสีลงไปที่ปากเนาะลงไปแค่ห้าสีคือเดี๋ยวเลือกสีที่คิดว่าโดนใจที่สุดแล้วก็โดนใจทุกสีเลย <laughs> อันนี้เขาก็มีทั้งหมดสิบสีด้วยกันใครอยากจะไปหามาลองเล่นนะคะก็ไปดูได้ที่ช็อป cutepress หรือว่าเข้าไปส่องใน Facebook เขาก็ได้นะคะ cutepress ใครที่อยากจะเล่นก็แนะนำว่าให้ไปลอง test เนื้อ test สีก่อนว่าสีเข้ากับเราหรือเปล่านะคะไปดูที่ช็อปเขาส่วนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วแบบว่า ชอบสีนี้ที่สุดเลยทานแล้วดูแบบดูดีอ่ะเออไหนๆก็หมดแล้วค่ะไปแล้วแล้วกันนะคะไว้เจอกันครั้งหน้าเนาะสวัสดีบ๊ายบาย ลองสีไหนดีที่ปากอยากให้ลองสีไหนกันดีเอางี้ดีกว่าขอเลือก เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกนี่เธอเอาทุกเบอร์หรือเปล่าจ๊ะ